ดึงให้อ่ะดึง ดึงเยอะดึงให้เปลี่ยนไปเลย อ่ะเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไหนอ่ะลองดึงหน่อย ดึงไป เห็นไหมอะไรเกิดขึ้น แคมเบอร์เพิ่ม caster เพิ่ม ถ้าผลักแคมเบอร์ลด caster ก็ ลด ลูกหลังถ้าดึงแคมเบอร์ เพิ่ม caster ลดเอออันนี้ถ้าดึงนะ ปรับแผ่นชิมกันหน่อยแล้วงานว้าวุ่นมาแล้วครับ อ่า มีแผ่นชิมอยู่สองแผ่นนะตรงนี้เป็นแผ่นยาวนี่นี่นี่แผ่นชิม เออ ดีแม็กนะ
อือหือ
อ่ะ อ่ะข้างตัวอีกตัวหนึง ไป ดึง อ่ะพอดึงมันออกมา ห้ามปนกันนะหน้าก็อยู่หน้าหลังก็อยู่หลังเพราะมีตัวพวกนี้แหละ
เอามันออกมาอันนี้อยู่หน้าใช่ไหม
อยู่หน้า
อ่ะวางไว้นี่
สี่
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่มิล
สี่มิลชัวร์
ชัวร์
<laughs> ชัวร์
ชัวร์
ถ้าชัวร์ก็ตามนั้นสี่มิลนี่เราเอาออกไปเลยหนึ่งแผ่นเท่ากับเราจะทำ camber อย่างเดียวนะ caster ไม่เกี่ยวนะกลัวพลาดก็เอาผ้าเทปมาพันมันไว้อ่าไปเอามางั้น
อ่าใช่ ง่ายกว่ามั้งอ่ะ
ใช่ อ่ากรณีที่เราเราเราทำไปแล้วเนี่ยแต่เราอยากเราจำไม่ได้ว่าก่อนทำเนี่ยตัวเลขมันเท่าไหร่ ตอนแรกมันอยู่หน้าตานี้ให้เราเลื่อนมาที่บรรทัดว่าควบคุมค่าการวัดอ่าควบคุมค่าการวัดอันนี้นะคลิกเข้าไปมันจะขึ้นมาคุณอยากดูค่าไหนอ่าค่าก่อนปรับนะ ค่าก่อนปรับแล้วเราก็ตอบตกลงเลย ตกลงอยู่นี่ ปั๊บมันก็จะโชว์มาว่าก่อนทำนี่คือตัวเลขก่อนทำนะก่อนทำซึ่งมันจะขึ้นงี้ค่าแสดงก่อนปรับตั้งศูนย์เมื่อเราโอเคแล้วเราจำได้แล้วว่าเลขมันเท่าไหร่เราจะกลับไปที่เดิมก็กดคำว่าเห็นไหมมันขึ้นคำว่าปัจจุบันไว้ให้แทน ก็คลิก อ่าเราก็กลับไปทำเหมือนเดิม
งานศูนย์ล้อสนุกจะตาย อันนี้แผ่นสีมิลที่เราออกอ่ะเอากลับไปที่เดิม อ้าวในแสงอ่ะ อ่าเอากลับไปที่เดิมแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวจะ เออ เอาแน่น แค่
อ่ะอันนี้หลังจากปรับตั้งแผ่นชิม กันพักใหญ่ตัวเลขที่ได้ นี่ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายปรับตั้งมุมโท เอ้กดพิมพ์เลย ถ้าปริ้นก็ดีนะจะได้ศึกษาอะไรด้วยครับจะเทียบอะไรได้ กดตั้งใหม่ได้เลย ใช่ตอบใช่เลยได้ ร้อย